ทหารราบมณฑลทหารบกที่21ตรงหน้าตั้ง วันยาอุด ยกอกตั้ง
หยิบปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้
ครับผมร้อยโทบรรณการแก้วหารเป็นผู้บังคับกองร้อยฝึก ได้นำกำลังพล มากระทำพิธีตรวจสภาพความพร้อมรบการฝึกเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดประจำปีพุทธศักราช2564มีจำนวน1กองร้อยบัดนี้พร้อมแล้วครับ
รู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึก เป็นหน่วย หมู่ตอนหมวด ประจำปี 2564
ของท่านท้าวสุรนารี บารมีอันแผ่ไพศาล ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โปรดดลบันดาล พระราชทานพร ให้กำลังพลทุกนาย จงมีความสุข ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้กำลังพล เป็นกำลัง ที่สำคัญ ของประเทศชาติ และประชาชนสืบไป
ไม่ได้แปลว่าฉันท้อใจ หลังเรื่องอยู่ตาย แล้วมาผ่อนคลายสงครามพรุ่งนี้ฉันอาจต้องตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการ จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ไปวันวัน
<laughs>
สวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม สวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม แค่อะไรในสวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย จะอยู่ และจะซ่อน ซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้